มาเช็คด้วง ยี่สิบหก วันครับ มาดูเริ่มทยอยออกมาแล้วครับ ทยอยออกจากฝักแล้ว โอ้โห เยอะอยู่ ด้วงที่คัดไว้ครับ นี่ เริ่มออกจากฝัก โอ้โห เยอะเลย ที่เหลือก็ยังไม่ออกนะครับ อันนี้ ยี่สิบหก วัน นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ แหลมๆ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้ จะมีขนขนดำๆนะครับ สั้นๆ เยอะเลยครับ นี่นะครับ จะกลายเป็นชุดทดลองให้ลูกค้าได้ไปเลี้ยงทดลองดูนะครับ กำลังทยอยฟักตัวออกมาแล้วนะครับ อีกสี่วันนะครับ น่าจะออกจากฝักหมดนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วม่วนแล้วกะอย่าอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้อง